อินฟิน อินฟิน the infinity ยิงปราปราอินฟินนะของจริง อินฟินนะเจอเป็นยิ่ง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ infinity kill
ก็วันนี้ผมจะมาโค้ชให้ ซี อี โอ ของผมเองไม่รู้ว่าเล่นเป็นหรือเปล่ามีดีหรือยังยังไม่รู้เลยดีกว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมาโค้ชเดี๋ยวรอให้เขาเล่นเกมหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวผมมาโค้ชให้มาจี้จี้จี้มาเลย
ไม่คิดจะสวัสดีเลยเหรอ
ไม่คิด
<laughs> โอเค
ใส่เลย
ปกติเล่นเกมบ้างไหมคะ
เล่นครับเล่นต้องบอกว่าไงดี
เล่นเกมครับแต่ไม่ใช่เกมเฮียเนี่ย
เล่น เออแต่ไม่ใช่เกมเฮียเนี่ย
นั่นแหละ
ไปลองดูกันว่าพี่เขาเล่นเป็นไง
อุ้ยไอ้เหี้ยคนเยอะเหมือนกันเนี่ยไอ้สัตว์
คนล้วนๆเลยเนี่ย
คนเยอะไอ้คนเยอะก็บอทอะ
ดูยังไงว่าเป็นคนกับบอทอะ
ถ้าบอทมันจะยืนเฉยๆถ้าเป็นคนมันจะเดินยิงปืนโง่ๆของมัน
ยังไม่ให้กูโดดอีกเหรอ
นี่นี่จะพี่ต้องดูแบบนี่ยังยังไม่โค้ชนะอันนี้แค่บอกเฉยๆเบื้องต้นเบื้องต้น
ลงไหนดีกว่าลงไหนดีกว่าบอกมาเลยดีกว่า
อยากก็ได้แล้วแต่แล้วแต่โหลดไปก่อนก็ได้
ลงบ้านอินฟินลงบ้านอินฟินแต่มีรีคนเยอะแน่เลยวะ เนี่ยดูดิมันยังอยู่ร้อยคนอยู่เลยอะ
มันยังอยู่ร้อยคนอยู่เลยอะ
ไม่ลงเลยอะไอ้เหี้ยลงบ้านอินฟินกันหมดไม่เอานะ เอ้ยอย่าอย่าอ๋อมันลงไปเยอะแล้วนี่หว่าร้อยคนนี่แม่งคนใน map
โค้ชรู้สึกยังไงบ้างอะตอนนี้
ยังยังไม่มีอะไรได้เมื่อกี้สับสนนิดหน่อยระหว่างคนโดดหรือคนไม่โดด
กูจำได้หลังคามีปืนกูดูบ่อย เฮ้ยเก็บแฟลชมาเก็บแฟลชมากูเห็น ดี เอ็กซ์ ใช้บ่อยตอนกูไปดูอะ
ศึกษาดีกว่ากูอีกกูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยให้มีปืนแล้วเว้ยมีปืนแล้ว เดี๋ยวมันโดนรุ่นใหญ่
ตอนนี้เห็นข้อผิดพลาดอะไรของเขาหรือยังคะ
ยังไม่ค่อยครับยังไม่ค่อยอันนี้แค่ฟาร์มแค่ฟาร์มเฉยๆตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากยังไม่ถึงช็อตยิงยังไม่ถึงช็อตจูกไฟอะไรพวกนี้เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนตอนนี้แค่ฟาร์มไงเขาคงมีวิธีการฟาร์มของตัวเองเราจะอะไรไม่ได้ฟาร์มโอเคอยู่ฟาร์มโอเคอยู่
แต่ฟาร์มฟาร์มมีไหม
ของอ่ะกูเล่นในเป็กมาบ่อยเขาไม่เก็บหรอกจากฟาร์มเขาไปเก็บจากศพคนเอา อุ้ยอุ้ย ของอ่ะ กูเล่นในเป็กมาบ่อยเขาไม่เก็บหรอกจากฟาร์มเขาไปเก็บจากศพคนเอา
อืมหกคนนี้จะตาย
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่มีหูฟังไม่มีหูฟังไม่รู้ ไม่รู้ไม่มีหูฟัง
เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว
ไม่มีหูฟัง
เห็นข้อผิดพลาดอะไรของพี่เขาบ้างคะ
โอ้พลาดแต่ศูนย์ศูนย์หมดทุกอย่างอะไม่มีอะไรเลยอะมีมีแค่ไอพีที่ขึ้นสิบห้าแล้วก็เวลารอดชีวิตที่อยู่สองนาทีอะอะไรครับ
มีอะไรอยากแนะนำพี่เขาไหมว่าถ้าเล่นต่อไปเราเป็นโค้ชให้เขายังไง
อ๋อก็อย่างแรกเลยอย่างแรกเลยไอไอโดดเครื่องบินเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่การจับโทรศัพท์อะจับอย่างเงี้ยมันแบบมันเล่นยากเอาจริงๆนะทุกคนเลย
ไหนหันมือให้หน่อยหันมือให้หน่อย
เวลาจับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยเวลาหันไจโรอะมันแบบมันสั่นมากเอาจริงอะถ้าจับจริงๆอะจับแน่นนิดนึงแบบไม่มันแน่นมากก็ได้ประคองแบบว่าอย่างเงี้ยเนี่ยประคองให้มันแบบมันอยู่มืออะไม่ใช่แบบจับแบบนี้แล้วแบบหันยากอีกอย่างคือหน้าจอมันสั่นเหมือนคนเล่นแล้วเจ้าเข้าอะเหมือนเจ้าเข้าอยู่กะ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  เออมันต้องจับแบบจับให้คงที่นึงอาจจะไม่ต้องจับแน่นให้ให้มันประคองคงที่เฉยก็เมื่อกี้ก็มันอะไรไม่ได้ติดนะแล้วแล้วแต่คนอันนี้มันเป็นปืนแล้วแต่คนเอาจริงอ่ะ เอ เค ดี เอ็ม สิบหก ในระยะแบบต้นเกมขนาดนั้นนะ เอ็ม สิบหก ไม่ควรใช้ต้นเกมหรือว่างัดเมืองเลยเพราะว่ามันไม่ดีแต่เล่นได้ไหมมันเล่นได้แหละถ้าไม่มีปืนจริงๆแต่หมายว่าเมื่อกี้มี choice ให้เลือกระหว่าง เอ เค หรือหกอ่ะน่าจะเลือก เอ เค มากกว่ามันน่าจะยิงระยะใกล้ได้ดีกว่าเพราะว่าไฟในเมืองอย่างเงี้ยเรายิงระยะไม่ไกลอยู่แล้ว
แต่กูไม่ได้ยิงเลยนะเมื่อกี้
ใช่ไม่ได้ยิงเลยไงใช่ผมก็เลยไม่เป็นไรไง
<laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเอาล่ายิงเนี้ยปุ๊บ
อ่าเวลายิงก็หันนี่ทั้งตัวนี่เวลานี่เราเขาเรียกว่าถอยล้อนี่เวลาเจอรถนี่สมมติเรานั่งอยู่นี่ใช่ไหมเรานั่งข้างหน้าใช่ไหม
อืม
เราเล่นปกติปุ๊บพอเจอรถนี่ถอยถอยล้อปุ๊บแล้วก็หมุนทั้งตัวมันจะไม่ติด
อ๋อ
สมมติไม่มีโต๊ะข้างหน้ามันจะไม่ติดโต๊ะ
อ่ะ
อ่าเขาเรียกว่าถอยล้อเราเจอรถนี่ถอยล้อรอเลยหมุนทั้งตัว
ไม่มีคนยิงกูมีคนยิงกู
นะมันไม่ตาย มันยิงเฉย
ไม่ไม่กูอยากรู้ว่ามันหันยังไงไอ้เหี้ยใจลุกช้าอ๋อไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่ามันต้องไปนี่ไปทั้งนิ้วไปทั้งตัวนี่ เมืองเดือดเดือดนี่ลายเครื่องบินตามลายเครื่องบินนี่เมืองเดือดเดือดก็นี่มิลิโนโวโฮเลือกเลย
มิลลี่ดิ
อะไรก็ได้
มีภารกิจให้ให้พี่ไข่ฆ่าให้ได้อย่างน้อยหนึ่งคน
หนึ่งคน
หนึ่งคน
บอทหนึ่งตัวได้ปะล่ะบอทหนึ่งตัวไปอ่ะพี่พี่ออกนอกเมืองไปเลยข้างหลังเมืองมันจะมีบอทเกิดพี่ฟาร์มปืนก็งูอะไรก็ได้แล้วพี่วิ่งออกไปเลย
ได้
มันเก้าสิบแปดคนนะเมื่อในเครื่องบินอ่ะมันบอทสองตัวนะ
หืมมันมีบอทด้วยมันมีบอทด้วย
มันมีบอทด้วยเหรอ
มีบอทด้วยปกติมันจะบอทมันจะรวมปนกับคนนี่แหละเฮียมึงมีคนลงไอ้เฮียพี่ไม่ทันว่ะพี่ไข่ไม่ทัน
บ้าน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 เห็นป่ะบ้านไม่มีคนล้น
ไม่ไม่เมื่อกี้ข้างๆพี่มีคนอ่ะมันไปไหนแล้ว
บ้านไม่มี ไม่แต่บ้านไม่มีอะ มีบ้านหลังนี้เอาเอาเอาเกาะก่อนไม่มีเกาะเดี๋ยวไปตายไปไปเฮงเฮียมันชอบไม่มีหมวกเราไปงัดเขา
อืม
อืม
เฮ้ยมีมีเสียงใกล้ๆด้วย
ใช่ใกล้ใกล้
เอ้ยไอ้เฮียโฟนั่นบอท
ใช่อะบอทเหรอ ไหนวะ
โอ้ยโฟฝั่งซ้ายใกล้ๆอะที่ได้ยินเสียงอะใกล้ๆสุดอะคือบอท
นี่นี่ใช่ไหม
เออสกาก็บอทใช่สกาบอทปะวะ
ใช่ปะบอทปะ
บอทบอทคนยิงไปเลย
ไหนวะไม่เห็นนะไปไหนละ
ไม่เห็นวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ยิงไงบอทยิงยิงยิง อ้ากดจะลงมา เอาไว้ อันนี้ที่หัวแตกเห็นว่าเรื่องหัวแตก ไอ้ที่ไม่บอทนั่นแหละคน คนที่ยิงอ่ะคน
เก็บของอยู่ไหนอะ
นี่ผมขโมยผมขโมย
เอาเนี่ย
มาอยู่ในเอใหญ่ไอ้ที่เห็นเกาะก่อสร้างใหญ่ป่ะอ่าอยู่ข้างในนั้น ไปขวาบอทบอทยิงมันยิงยิงบอทยิงบอท
ไหนวะ
วิ่งลงลงลงไม้น่ะเออนั่นลงมานั่นแหละถูกถูกวิ่งไปเลยไก่เลยบอทยังไงก็บอท ถ้าคนตายแล้วเหมือนพี่ตายอ่ะ ยิงยิงเล็งหัว เฮ้ยสวยพี่
อ่ะ สองตัวละเนี่ยพวกกระจอก
สวยเอ้ยคนคนยิงมาเฮ้ยไม่ไม่บอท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 ยิงแค่นี้บอท
ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้วแล้ว
เฮียหัวแตกซ้ำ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 ไม่ได้มี
อ่ะ
สวยพี่ เกือบตายแล้วสวยสวยสวยปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ตาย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 มอบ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 
พี่ต่อไปเดี๋ยวพี่วิ่งเข้าเอใหญ่มันไฟกันเสร็จแล้วตอนเนี้ย
ได้เหรอไหน
อืมเนี่ยตรงเนี้ยเออนั่นแหละใหญ่ๆนั่นแหละมันไฟกันเสร็จแล้วตอนนี้มันไม่รู้ทำเหี้ยอะไรกันอยู่อาจจะวิ่งฟาร์มอยู่ก็ได้
เอเนี่ยนะ มันใช้ใจโลเดินง่ายกว่านี้ว่ะ อ่าอ่า
นั่นแหละ
อ่า
เหมือนไม่เดินซิกแซกเลยอ่ะจริงๆเหมือนแค่หันจอตัวไม่ซิกแซกเลยอ่ะมันต้องเหมือนต้องจอยสติ๊กซิกแซก
อ๋อต้องจอยติ๊กด้วย
อยู่ที่จอยสติ๊กตัวซิกแซกอ่ะ ข้างหน้าคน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 หลัง
ข้างหลัง อ๋อ
แล้วอะไร
นี่หันไม่ทันอ่ะ
มันติ๋มไม่มีอะไรหรอกมันติ๋มทำดีแล้วมันติ๋มเฉย
ได้ไปทั้งสามคนนี้พวกคนคนคนหนึ่งอ่ะเออพวกอ่อนนี้
สามคนนี่แบบมีบอทไหมหรือไม่มี
หมดสอง
บัตรสองคนหนึ่ง
เฮ้ย
แต่คนนี้คือมันเอ๋อจัดเลยมันหลังมันโดนยิงไม่ได้หันที่อะไรเลย
อ่าแล้วเกิดพี่ไข่คิดว่าสามารถเป็นโค้ชได้ในอนาคตไหมคะ
นั่นแหละ
เงาเด็กปากขี้เหี้ยอย่างเงี้ยเป็นคนนะ
ผมไม่คุยกับพี่แล้ว
ในขายของนี้ว่าแบบสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ฮะอย่างแรกเลยอยากได้สปอนเซอร์ร้านเติมเกมอ่ะ ไม่ได้เติมเกมมานานแล้วครับก็อยากได้สปอนเซอร์ร้านเติมเกมครับสปอนเซอร์ก็สามารถเข้าได้นะครับนี่เป็นพื้นที่สำหรับสปอนเซอร์ ชื่อของท่านจะอยู่ในตรงนี้จะอยู่ในโซนนี้เท่านั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เออให้อะไรนะ The Infinity Esport หรือว่า PUBG Mobile วะ
พี่ที่สปอร์ต
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละตามนั่นแหละตามนั่นแหละช่องนั้นแหละนั่นแหละครับก็ฝากกดกระดิ่งเจอนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้ว